สนับสนุนโดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง
หลวงพ่อครับทำไมคนไทยถึงมีความเชื่อว่าพออายุ20ปีบริบูรณ์เนี่ยชายไทยต้องเข้าไปบวช
เป็นความเชื่อจากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
อืม
เชื่อว่าการบวชเนี่ย จะเป็นการพัฒนาฝึกหัดลูกของตน ให้เป็น
อืม
คนสมบูรณ์แบบ
อืม
มีเป็นความเชื่อโบราณ
ครับ
เพราะในสมัยโบราณเนี่ย สถาบันการศึกษามัน มีน้อยนะ
อืม
วัดนี่แหละคือมหาวิทยาลัยวัดนี่แหละคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับสังคม
อืมนั่นหมายความว่าคือประเทศอื่นที่นับถือพุทธเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อนี้
เชื่อเหมือนกัน
อ้อ
ประเทศอื่นศรีลังกาพม่าประเทศพุทธเชื่อเหมือนกันทั้งนั้น
ต้อง20ปี
อ๋อ20ไม่ใช่บัญญัติของประเทศเป็นบัญญัติในพระวินัย
อ๋อ
พระพุทธเจ้าบัญญัติต้อง20ปีเต็มบริบูรณ์
ทำไมต้องอายุ20ปีหลวงพ่อ
เดาพระทัยนะเดาพระทัยพระพุทธเจ้า
ครับ อืม
คน20ปีเนี่ยเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะ
ครับ
มีความคิดความอ่านแบบผู้ใหญ่
อืม
ไม่ได้มีความคิดความอ่านแบบเด็ก
คือมีความสามารถในการวิเคราะห์แล้วล่ะ
ก็ต้องอย่างนั้นเพราะไม่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่ระบุที่20อ่ะ
อืม แสดงว่าพระเจ้าก็ดูที่กายภาพด้วยว่าตอนนั้นภาวะของการเติบโตภาวะสมองเป็นยังไง
ครบองค์เพราะพระองค์เป็นสัพพัญญูเนี่ยแล้วพระองค์ก็ผ่านความเป็น
อืม อืม
คนหนุ่มอายุ20ปีมาก่อนก็ย่อมรู้จิตรู้ใจ
ครับ เอ๊ะหลวงพ่อถามแบบว่า แบบนี่คือแบบงงจริงๆนะคนจีนเนี่ยนับอายุเนี่ยกับคนไทยนับอายุบางทีมันต่างกันอ่ะจริงๆแล้วคือ
คนจีนเขาบวกฮะเขาบวกหนึ่ง
สรุปแล้วคือ20ปีบริบูรณ์เนี่ยนับยังไง
ถ้าในวินัยจริงๆในวินัยจริงๆก็ นับจากตั้งครรภ์นั่นแหละ ตั้งครรภ์จนคลอดน่ะ
โอ้ อย่างนั้นคือก็ต้องบวกหนึ่งสิหลวงพ่อ
ก็จีนก็นับถูกแล้วแบบคนจีนนะแต่พระอุปัชฌาย์หรือคณะสงฆ์ไทยเนี่ยเกรงว่าจะล่อแหลม
อื ม อืม
ก็เลยให้เอาตั้งแต่วันคลอด
อ๋อ
คือเผื่อขาดเผื่อเหลือเอาสูติบัติเลย
เอาแบบชัวร์ๆดีกว่า
ชัวร์ๆดีกว่า
อืมแล้วการบวชพระเนี่ยทำไมต้องบวชในโบสถ์
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยพระพุทธเจ้า ไม่ต้องการให้การบวชเนี่ยเปรอะ ต้องมีหลักมีเกณฑ์ชัดเจนพระองค์จึงวางหลักไว้สมบัติ4 1วัตถุสมบัติ
ครับ
ได้แก่ผู้บวชเองครบอายุ20
อืม วัตถุสมบัติ
2ปริสสมบัติ
อืม
ต้องมีพระ นั่งอันดับพระอุปัชฌาย์พระคู่สวดน่ะตรงตามพระวินัยแต่ตกลงกันที่ประเทศไทยกันแล้วกันทุกวันนี้อย่างน้อยต้อง10รูป
อืม
อุปัชฌาย์ด้วยคู่สวดด้วยพระอันดับด้วย10รูปแล้วก็ประการที่3สีมาสมบัติต้องบวชในสีมาเท่านั้น
อืม
นอกสีมาไม่ได้
อื
แล้วข้อที่ 4คือกรรมวาจาสมบัติ
ม ครับ
ต้องมีสวดประกาศกรรมวาจา4ครั้ง
อืม
ญัตติตั้งญัตติ1ครั้งแต่นั้นก็แปลญัตติอีก3ครั้ง 3วาระ
อืม ครับ เอ๊ะหลวงพ่อแล้วอย่างนี้คือการบวชพระเนี่ยจริงๆแล้วคือควรบวชกี่วัน
คือควรบวชกี่วันเนี่ยตามวัตถุประสงค์จริงๆก็ควรจะบวชเข้ามาศึกษาจนเรียนรู้นะครับ
โอ้โฮ
เรียนรู้ที่จะ ออกไปประกอบสัมมาอาชีพ
อืม
รู้ศีลธรรมพื้นฐานรู้ศีลห้าอะไรอย่างเงี้ย นั้น
อืม
จำนวนวันจริงๆมันไม่ใช่ตัวตัดสินหรอกมันตัวตัดสินว่าบวชเข้ามาแล้วรู้เรื่องอะไร
คือมันไม่ได้มีจำนวนกำหนดตายตัว
ไม่ได้มีคุณตายตัว
อืมอยู่ที่ความเหมาะสม
แต่ ทุกวันนี้มันเป็นบวชตามประเพณีซะมากกว่า
อืมเข้าใจแล้วขอบคุณครับหลวงพ่อ